อัปเดตสถานการณ์กันช็อตต่อช็อตกับการอัปเดตสถานการณ์ที่ราคาทองคำปรับตัวมากกว่า 12,000 จุดแล้วในขณะนี้ นับเขาดาววันพรุ่งนี้นะครับ ใกล้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ กับการเปิดรับสมัคร Real Factor Theory รุ่นที่ 10 นะครับ ในวันที่ 16 พฤษภาคม พรุ่งนี้แล้วนะครับ ใครที่รออยู่พรุ่งนี้ห้ามพลาดเลย เตรียมทักมาได้เลย @fiducenterz นะครับ กับการเปิดรับสมัคร Real Factor Theory รุ่นที่ 10 ในเดือนที่แล้วนะครับ นักเรียนรุ่นที่ 9 สามารถถอนกำไรได้มากกว่า 90,000 จุด 90,000 ดอลลาร์เลยนะครับ 90,000 ดอลลาร์เลย ประเด็นเลยก็คือกับรุ่นที่ 10 นะครับ กับรุ่นที่ 9 ที่เราจะเปิดลงทะเบียนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่า แล้วในเดือนนี้นะครับ นักเรียน Real Factor Theory รุ่นที่ 9 จะได้ถอนกำไรอีกเท่าไหร่ท่ามกลางการปรับตัวมากกว่า 20,000 จุด